ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนนะครับ เคยเฮ็ดแนวอื่นก่อนที่จะเข้ามาปลูกมันสำปะหลังนะครับว่าง่ายๆคือมือใหม่นั่นแหละนะครับ เข้ามาเฮ็ดมันสำปะหลังแบบ บ่รู้อีหยังเลยนะครับ แล้วก็เบิ่งจากผู้นั้นเบิ่งจากผู้นี้เก็บซิเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวสิมาเว้า อ่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ก่อนที่จะเฮ็ดมันสำปะหลัง หรือคนที่เฮ็ดมันสำปะหลังไปแล้วปลูกมันสำปะหลังไปแล้ว แต่ยังบ่มีความรู้อีหยังเลยนะครับ ต้องเบิ่งคลิปนี้ให้จบ ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามให้ถึง เก้าพันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับ พบพ้อกันในช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่เจ็ด วันอาทิตย์ที่เจ็ด เดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ด นะครับ ช่วงนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ใกล้เข้าฤดูแล้ง นะครับ ใกล้เข้าฤดูแล้ง มันสำปะหลังจะเจอฝนทิ้งช่วงนะครับบ่รู้ว่าช่วงใดสิมีฝนบ่รู้ว่าช่วงใดฝนสิมา เออจักมันสิมีหรือบ่มีนะครับกะถารุ่นเมืองบ่รู้ว่าเทวดาเพิ่นสิให้ฝนหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ ผมได้อยู่แปลงมันสำปะหลังของพี่น้องคนในบ้านเนี่ยแหละนะครับของเขาเจ้าว่าไง เดิมนะครับ แปลงนี้นี่เคยเฮ็ด อ้อยมาก่อนนะครับ เคยปลูกอ้อยมาก่อน แล้วก็มีการพักดินนำพักดินนี่ก็คือบ่ได้ปลูกอิหยังปาให้หญ้าเกิด เอ่อปาให้หญ้าเกิด แต่ก่อนผมก็เคยเอางัวมาเลี้ยงอยู่นี่ก็บ่เฒ่า นะครับ เอามาปล่อยกินหญ้าเต็มไปหมดมีแต่หญ้ากับอ่า กับตออ้อยนะครับ อ้อยขึ้นมองขึ้นแน่มองบ่มีแน่นะครับ คือว่าไงเพิ่นเคยเฮ็ด อ้อยนะครับเฮ็ดอ้อยแล้วก็มา มีปลูกมันพร้อมเออมีปลูกมันสลับมาแต่ว่าเพิ่นเพิ่นปล่อยให้เช่า แล้วตอนนี้ตอนนี้นี่เจ้าของแปลงเพิ่นเข้ามาเฮ็ดเอง นะครับ ปลูกมันแน่ปลูกอ้อยแน่แล้วก็พักดินแน่แบบนี้ถือว่าดีครับ เพราะ อ่าธาตุอาหารที่หลงเหลืออาจจะยังอยู่เอออาจจะยังอยู่ เออแต่ก็บ่หลายดอกเพราะว่าเคยเฮ็ดปลูกพืชอย่างอื่นมาแล้วนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้พวกอ่าศัตรูพืชนะครับ พวกโรคทางใบโรคแมลงเขาทำลายในอ่า แปลง สวนพืชของพี่น้องนั่นล่ะถ้ามันเคยมีนะครับ มันก็สิหายหมดหายไปว่าไงคือเฮาหมุนเวียนพืช สลับพืช นะครับเฮ็ดให้พวกนี้บ่อยู่กับต้นพืช แล้วก็ โรคที่มากับมันสำปะหลังนี่ก็มีหน่อยถ้ามีก็มาจากท่อนพันธุ์คือจังแนวนี้นี่พี่น้อง คืออย่างต้นนี้นะครับนี่ใบด่างครับ ตัวนี้นี่จะเป็นน่าจะเป็นระยองสิบเอ็ดบ่นะครับพี่น้องลองเบิ่งดู นะครับเหมือนระยองสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีปนทั้งเกษตรศาสตร์ นะ อ่า มือใหม่นะครับมือใหม่นี่ยังยังยังข้องใจอยู่ว่าเวลาเฮ็ดมันสำปะหลังนี่ ต้องเฮ็ดแนวใดนะครับต้องเริ่มต้นจั่งใด นะครับมันจั่งสิ ให้ผลผลิตที่ดีผลผลิตออกมาดี นะครับ ถ้าว่า ผู้เพิ่นเคยเฮ็ดนะครับเพิ่นสิเข้าใจเลยว่าอ่ะต้องเริ่มตั้งแต่ตั้งตั้งตั้งแต่แรกเลยก็คือการรองพื้นการปรับปรุงสภาพดินเฮ็ดให้ดินมีอินทรีย์วัตถุมีธาตุอาหารครบ นะครับ เมื่อองค์ประกอบครบเวลาเราปลูกมันสำปะหลังมันสิมีความแตกต่างระหว่างรองพื้นกับไม่รองพื้นเออปรับปรุงดินก็บ่ได้ปรับปรุงปรับปรุงดินเลยนะครับมันจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด นะครับอ่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิเว้าถึงอ่าการ รองพื้นกับบ่รองพื้นนะครับมันมีความความแตกต่างอย่างไรเดี๋ยวสิเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังในคลิปหน้าแล้วก็สิพาไปเบิ่งแปลงที่เพิ่นใส่แล้วก็แปลงที่บ่ได้ใส่ นะครับ เมื่อ พี่น้องเขามาเฮ็ดมันสำปะหลังแม่นบ่ ถ้าบางคนนี่ปลูกไปแล้วล่ะผมเชื่อว่าหลายคนน่ะปลูกไปก่อนแล้วยังไม่มีความรู้อะไรเลย แก้ไขได้บ่บาดนี่ มันแก้ได้ครับแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าสมมติว่าแปลงนี้เคยใส่ขี้ไก่ หนึ่งหนึ่งถึงสองปีมาแล้วแต่ปีนี้บ่ได้ใส่ พี่น้องคิดว่าแนวใดครับลองคอมเมนต์มาเบิ่ง พี่น้องคิดว่ามันสิเป็นไปในทิศทางใด คิดว่ามันสิงามคือเก่าบ่ อ่าผมตอบได้ป่ะเนี่ย ผมสิบอกว่ามันบ่งามคือเก่าครับแต่ว่าดินมันจะมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้น ธาตุอาหารจะลดน้อยลงเพราะมันสำปะหลังเอาไปใส่ในปีปีนั้นๆแล้ว เอาไปใส่อยู่แต่เอาไปใช้ไม่เยอะ ส่วนที่เหลือกับอยู่ในปีนี้ล่ะบัดนี้ปีที่ปลูกอยู่ในขณะนี้ล่ะ มีอยู่แต่มีบ่หลายแต่อินทรีย์วัตถุยังเหลือธาตุธาตุอาหารยังไม่ ยังไม่มีวิธีแก้เด้อให้พี่น้องไปเอาธาตุอาหารมาเติมเวลาเขาปลูกมันสำปะหลังใส่ไปทางดินเห็นอะไรใส่ปุ๋ยครับร่องพื้นอ่าใส่ปุ๋ยแล้วก็มูลสัตว์ผสมไปน้ำกันหรือใส่น้ำหมัก ละลายน้ำฉีดพ่นใส่เหงามันสำปะหลัง แบบนี้ซอยได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือต้องไปเริ่มตั้งแต่ที่แรกเลยต้องต้องไปร่องพื้นก่อนหรือไปฉีดพ่นน้ำหมักแบบทั่วทั้งแปลงแล้วค่อยไถกบ แล้วก็ยกร่อง แล้วการฉีดพ่นทางใบล่ะใส่ได้บ่ซอยได้บ่ เออ มันให้ผลผลิตดีอีหลีติ ผมมองว่า ซอยได้ประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมเคยบอกว่าให้ใส่ทางดิน เป็นหลักเออใส่ทางใบเป็นรอง นะครับฉีดหมายถึงการที่ฉีดเพื่อพืชขาดธาตุอาหาร หรืออยากจะเพิ่มธาตุอาหาร เอออยากจะเพิ่มฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยธาตุเสริมก็ว่ากันไป นะครับอยากจะเอาจุลินทรีย์เอาความแข็งแรงเอาแมกนีเซียมฉีดไปเลย แต่อยากได้ธาตุอาหารหลักอย่างเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ให้ใส่ทางดิน ถ้าดินมันแห้งใส่บ่ได้ให้พี่น้อง เอาปุ๋ยเคมีแบบเม็ดนี่ล่ะ เอามาใส่ใส่ได้ไดบ่นี่ให้ละลายปุ๋ยเคมีปุ๋ยเม็ดนั่นแหละ ละลายในถังสองร้อยลิตรนะครับใส่ประมาณหนึ่งถึงสองกิโล ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับคนให้เข้ากันคนให้มันละลาย คนประมาณจักสิบถึงยี่สิบนาทีพอละลายดีแล้วพี่น้องก็ตักน้ำที่เขาละลายนั่นล่ะมา ฉีดใส่เหงามันสำปะหลังนะครับ เวลาฉีด เวลาฉีดเด้อ ให้ฉีดลงประมาณหนึ่งแก้วแก้วน้ำดื่มแก้วเฮากินน้ำนั่นล่ะให้ฉีดลงประมาณนี้ถ้าให้นับนะครับ ฉีดลงไปว่าต้องเร่งเครื่องนับหนึ่งถึงห้าหรือว่านับหนึ่งถึงสิบประมาณนี้อย่าให้เกินเกินหลายก็บ่ดีแล้วมันสิเปลืองน้ำ ถ้าพี่น้องมีหน่อยพี่น้องเฮ็ดได้แบบสบายถ้าพี่น้องมีหลาย ใส่ระบบน้ำดีกว่าระบบน้ำก็คือระบบน้ำหยดครับ เออ พี่น้องมือใหม่ควรตระหนักให้ดีนะครับอย่างที่ผมบอกมาเดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบให้เข้าใจง่ายก็คือ ถ้าปลูกแล้ว เออบ่ทันได้ปรับปรุงสภาพดินเฮ็ดแนวใด เอา ปุ๋ยเคมี ละลายน้ำ นะครับ ถ้ามีอย่างอื่นก็ผสมไปนำมีน้ำหมักก็ผสมไปนำ เออปุ๋ยเคมีน้ำหมักชีวภาพสารจับใบอย่าไปใส่ทั้งดินเด้อบ่ดีเด้อนะครับมันสิเกิดพิษกับพืชเด้อ ถ้าใส่สารจับใบแนะนำให้เอาไปฉีดครับเออ ละลายปุ๋ยเคมีละลายน้ำหมักชีวภาพ ยังอีกที่ว่ามันดีสามารถละลายไปนำกันได้ใส่ไปเลยครับ ฉีดลงเหงามันสำปะหลังบัดนี้ เออฉีดลงเหงามันสำปะหลังเลย เฮ็ดแบบนี้นี่พี่น้องก็จะเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังได้รับน้ำอีก ได้รับน้ำแล้วก็พืชก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องไปอีกนะครับบ่รู้ว่าสิยื้อได้ปานใดแต่ว่าถ้าอยากจะฉีดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้เห็นบ่แนะนำอยู่ประมาณหนึ่งเดือนต่อสองครั้ง เออสองครั้งต่อหนึ่งเดือน นะ ถ้าสมมติว่าต้นมันยอดแท่งยอดขึ้นอยากจะฉีดพอต้องไปฉีดไปเลยนะครับช่วงใดที่มันเหมาะก็คือช่วงยามเช้ากับยามแลงช่วงที่มีหมอกครับ เออมีประมาณนี้นะครับ เพิ่มเติมจังหน่อยนะ เพิ่นว่า เอาปุ๋ย พี่น้องเพิ่นถามเนาะเอาปุ๋ยสูตรนี้สูตรนี้สูตรนี้มาผสมกับสูตรนี้สูตรนี้ ผมเห็นหลายคนแล้วถามสูตรนั้นสูตรนี้เข้ามาแล้วผสมกับน้ำหมักตัวนั้นตัวนี้ได้บ่ ได้หมดครับ เพราะเขามีธาตุอาหารอยู่แล้ว เขามีทั้งฮอร์โมนอีกเขาได้ทั้งจุลินทรีย์อีก ฉีดโลดครับบ่เป็นหยังแต่อย่าฉีดเกินเด้ออย่าฉีดหลายเกินนะครับ มีประมาณนี้พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังคอมเมนต์มา กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย